หารายได้จาก YouTube เนี่ยเราจะมีกลยุทธ์อะไรบ้างครับผม
ครับ
นะกลยุทธ์ข้อแรกของผมนะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้จาก
เชิญครับ
YouTube เยอะๆนะครับผมข้อแรกเลยคือ1เราต้องทำเนื้อหาที่มันมีกลุ่มคนดูเยอะ
ครับ
ก็เปรียบเทียบได้กับว่าเราจะต้องไปตกปลาในที่ที่มันมีปลาเยอะๆนั่นแหละ นะครับเราถึงจะมีโอกาสที่จะได้รายได้เยอะนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ยกตัวอย่างเช่นเนื้อหาที่มีกลุ่มคนดูเยอะก็แนวตลกเอยแนวทำอาหารเอยใช่ไหม
อืมครับ
แนวอะไรท่องเที่ยวอย่างเงี้ย นะพวกนี้มีกลุ่มคนดูเยอะมากกลุ่มคนดูเยอะปลาเยอะแสดงว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้รายได้จากค่าโฆษณาเยอะครับผมอันนี้กลยุทธ์แรก
ครับ อืม ครับ ครับผม อ๋อครับ
นะครับ ต่อมานะครับกลยุทธ์ที่2ก็คือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยถ้าผมเนี่ยไม่ถนัดพวกทำพวกอาหารท่องเที่ยวหรืออะไรเอ่ยผมจะทำไงดีครับ ผมก็มีกลยุทธ์ที่2ให้เลือกนะก็คือนอกจากเราเลือกทำเนื้อหาที่มีไอ้เจ้าตัวกลุ่มคนดูเยอะๆแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้
ครับ
เลือกทำเนื้อหาที่มันตามเทรนด์นะครับผม
อื
นะซึ่งเทรนด์ในปีนี้นะครับมันก็ยังเกาะอยู่กับวิกฤตอยู่ครับผมนะเพราะวิกฤตมันก็ยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆครับผม
ม อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นตามเทรนด์ก็อย่างเช่นว่าเราอยู่บ้านเนี่ยคิดง่ายๆเลยครับ อะไรก็ตามที่มันให้ความสุขกับคนที่อยู่ในบ้านนั่นแหละคือเทรนด์ของมันครับผม
อืม
เพราะคนอยู่บ้านคนต้องการความสุขจริงไหมครับพี่
เออๆๆจริงจริง
เออ ใช่
เออๆเพราะมันก็เครียดอยู่แล้วเนาะเออๆๆครับ
ใช่ไหมเพราะ เราเครียดอยู่แล้วไงทุกอย่างที่เติมความสุขให้ที่บ้านนะครับผม
อืม อืมครับ
นั่นแหละมันจะเป็นเทรนด์ของมันเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับ
อืม ครับ
อาจจะเป็นการ เล่นดนตรีก็ได้นะครับถ้าใครมีความสามารถทางด้านดนตรีนี้เนี่ยก็สอนเล่นกีตาร์อะไรคนก็สนใจเพราะอยู่บ้านไม่มีอะไรทำดีดกีตาร์คลายเครียดดีกว่าอันนี้ก็น่าสนใจใช่ไหมครับผม
อือฮึ อืม อืมอืม ครับ อื
นะหรือว่าอาจจะเป็นใครเก่งทางด้านการ
มๆๆๆ
ตกแต่งบ้าน จัดสวนอย่างนี้เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ไปจัดสวนก็คลายเครียด
ครับ อืม อืมอืมๆ
เห็นไหมครับ ทุกอย่างที่มันสอดคล้องกับการคลายเครียดอยู่ที่บ้านนั่นแหละคือเทรนด์ครับผม
อืม
อันนี้คือเป็นกลยุทธ์ที่ 2
อืมโอเคงั้น trend ปีนี้ก็คืออยู่บ้านน่ะ work from home หรือว่า everything
ครับ
at home ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างลองไปดูที่เทรนด์แนวทางนี้ในการที่จะทำเรื่องของตัวคอนเทนต์เข้าไปครับ
ครับ ครับผมครับต่อมาครับก็เป็นกลยุทธ์ที่3นะครับผมอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับผมเคยเจอมานะ คือเขาเนี่ยอาจจะไม่เกาะอยู่ในกระแสไม่เกาะอยู่ในเทรนด์ด้วยแล้วก็ไม่ได้เกาะอยู่ในคนที่สนใจเยอะด้วยแต่เขามีอยู่อย่างหนึ่งที่ชนะคนอื่นเลยแล้วก็ได้เป็นแสน sub แล้วด้วยก็คือ
อือฮึ ครับ ครับ
ขยันทำคลิปครับผม มีอยู่ช่องหนึ่งครับผมเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเชื่อไหมครับพี่เกียรติเขาเนี่ยโอ้
อ๋อ ครับ ครับ
ตั้งกล้องถ่ายแบบบ้านๆเลยไม่ได้ใช้ตัดต่อแทบไม่ได้ตัดต่อเลยแต่เขาชนะได้มีคนติดตามแสนคนเพราะเขาลงคลิปทุกวันครับผมช่องของพี่เขาชื่อน้ำเพชรนะครับผมน้ำเพชร
โอเค เออ อ๋อโอเค
ลองไป search ดูนะครับเพราะว่าน้ำเพชรเนี่ยตอนแรกผมไปดูแล้วผมว่าเอ้ย
ครับ
อะไรวะตัดต่อก็ไม่ตัดต่อ
ครับ
ไม่ก็ไม่ได้ใช้พูดไปเรื่อยเปื่อยเป็นแสน sub ครับผมแต่ลองไปไล่ดูดีๆลองไปแกะดูนะครับผมโอ้โหพี่เขาโคตรขยันเลยลงทุกวัน
ครับ อ๋อ ครับ
สมุนไพรอ่ะมันมีเป็นพันชนิดเขาก็ล่อพูดทุกวันเลยวันละชนิดเนี่ยแหละ
อืม อืม อืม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 โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอเค
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวไปตามกันดูครับแล้วไงต่อแสดงว่าพวกนี้ก็คือ
ครับ ครับอันนี้ก็คือกลยุทธ์ที่3 นะครับ
หลุดคือ Trend อะไรก็ไม่ได้โฟกัสอะนะแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ย
ครับ
ขยันอาศัยความขยันเขาว่าแล้วเดี๋ยวกูเกิลไอ้ตัว
อ่า ใช่
YouTube มันก็จะ โปรโมตเราขึ้นมาเองอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องใช่ครับก็คือขยันขยันที่นี้ต้องบอกนิดนึงนะครับ
อาๆๆ ครับ
ขยันที่นี้คือเราจะต้องขยันในเรื่องเรื่องเดียวนะไม่ใช่วันนี้พูดสมุนไพรมาลืมไปพูด
อืม อืม
ทำกับข้าวอะไรเงี้ยคือถ้ามันสเปซสปะแล้วเนี่ยมันืจะโอกาสเกิดผมว่ามันยากนะแต่พี่คนนี้เนี่ยพูดเรื่องเดียวเลยสมุนไพร
อ มอืมอืม ครับครับ
วันนี้ขมิ้นพรุ่งนี้กระชายวันมะรืนหอมหัวใหญ่เนี่ยเขาพูดทุกอันเลยครับผม
อืม อืม อาๆ อา
ครับ
ๆๆๆโอเคโอเคคือ
ครับ
มีความเขาเรียกอะไรนะ <tsk> ไม่สะเปะสะปะนะแล้วมีทิศทางที่ชัดเจน ว่าจะไปอันนี้ทำเฉพาะเรื่องนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมครับผมโอเคเชิญครับ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งครับกลยุทธ์สุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากไว้อันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับผมมีค่าใช้จ่ายนะแล้วก็แต่ผมคิดว่าถ้าใครมีงบเนี่ยมันก็คุ้มนะครับผม
อือฮึ
ก็คือการที่เราเนี่ยอาจจะให้ช่องที่มีคนติดตามเยอะครับผมเราอาจจะไปออกร่วมกันแบบนี้กับเขาอะ
อือฮึ อ
นะซึ่งผมคิดืว่ามีโอกาสที่จะ
ม อือๆ
ดึง follower จากคนที่มีคนติดตามเยอะแล้วเนี่ยมาช่องของเราเนี่ยเยอะมากเลยครับผม
อืม อ
อันืนี้นะครับนะซึ่งรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปมันก็แปรผันกับไอ้เจ้าตัว
ม
follower ของเขาไงนะถ้าเขามี follower เยอะมากเนี่ยออกตอนนึงเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายอาจจะหลายหมื่นหรือเปล่าก็แล้วแต่
ครับครับ
นะครับอันนี้เหมาะสำหรับที่คนที่มีงบประมาณก็เป็น shortcut ได้อย่างดีเลยนะอันนี้กลยุทธ์ที่4ครับผมสำหรับคนที่เป๋าหนักครับผม
อืม อื ม อืม ครับก็ประมาณว่าเกิดใหม่แต่ขอให้ไปขี่ไหล่ยักษ์อะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นั่นแหละครับผมก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
อาโอเคโอเคเพราะฉะนั้นกลยุทธ์มีทั้งหมด4กลยุทธ์หลักๆหนึ่งก็คือดูว่าคนดูเยอะๆคือมันมีกลุ่ม
นะครับผม ครับ
demand เยอะๆเราดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับพวกอาหารพวกท่องเที่ยวอะไรต่างๆว่ากันไปนะครับตาม
ครับ
Trend ถ้าตาม Trend ตอนเนี้ย Trend ปีนี้นะ Trend ปี2021เนี่ยก็คือลักษณะของอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่บ้าน
ครับผม
at home ทำเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าไม่ตาม Trend ไม่ตามอะไรเลยก็ตามใจกูนะ <chuckles> ขอใช้คำนี้อยากทำอะแต่ก็ขอ
อ่า อาจารย์อาศัยความถึกอย่างเดียว
ความถึกสม่ำเสมอพูดแต่เรื่องนั้นอย่างเดียวแล้วสุดท้ายก็คือ
ครับ
อ่ะขอไปเกาะคนอื่นเขาหน่อย ไป collaborate กับช่องใหญ่ๆอันนี้อาจจะมีงบประมาณที่ต้องจ่ายไปนั้นในฝั่งของกลยุทธ์
ครับผม